ถ้าผมอยู่ภายใต้อิทธิพลกลุ่มทุนหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้คิดว่าผมทำได้ไหมครับ ผมไม่เคยกลัวหรอกครับผมทำงานมาในทางการเมืองมาสามสิบปีผมไม่เคยกลัวและไม่เคยมีผลประโยชน์ ผมทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของประชาชนกับพี่น้องประชาชนและบ้านทางประเทศชาติบ้านเมืองเท่านั้นนะครับ ไม่เคยกลัว ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็จะทำ ทำให้ถึงที่สุดนะครับผมไม่เคยกลัวอะไรที่ เป็นอิทธิพลอะไรทั้งนั้น ถ้าผม ทำไม่ได้นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมกลัวกลัวไม่ได้ทำ จากประสบการณ์ทำงาน ในราชการกับการเมืองผมคิดว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาผมทำงานได้ได้เยอะและเร็วพอสมควรฟังดูเหมือนนานสิบสองเดือนหนึ่งปี แต่ในความเป็นจริงเนี่ย เริ่มมาตั้งแต่ช่วงแรก สองสาม เดือนแรกก็ต้องศึกษา ข้อมูล ศึกษาปัญหาศึกษาวิธีการแก้ไขปัญหาของกระทรวงพลังงานซึ่งรับผิดชอบทั้งเรื่อง น้ำมัน เรื่อง ค่าใช้ไฟฟ้าเรื่องของราคาแก๊สแล้วก็อีกหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประชาชนในเรื่องของพลังงานมันเยอะมากแล้วก็เป็นปัญหาซึ่งหมักหมมมาเป็น ไม่ใช่แค่ห้าปีสิบปี กระทรวงพลังงานปีนี้จะเริ่มปีที่ยี่สิบสอง แต่ปัญหาทั้งหมดที่พูดเนี่ยมาก่อนกระทรวงพลังงาน โดยเฉพาะเรื่องปัญหาน้ำมันเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบ ปี เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่ในส่วนของผมเองใช้เวลาประมาณ สองสาม เดือนแรกในการศึกษาปัญหาและแนวทางแก้ไขเนี่ย ผมคิดว่าผมพอใจในการทำงานของผมเองว่า สองสาม เดือนแรกก็สามารถที่จะศึกษาทั้งหมดได้ครับ ต่อมา หลังจากศึกษาก็หาวิธีแก้ไข โดยเฉพาะอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งประหลาดมากไม่เคยรู้ต้นทุน และก็ไม่เคยขอให้เขา บอกต้นทุนได้ผมก็ต้องใช้เวลาในการหาวิธีการที่จะดำเนินการเพราะทุกฝ่ายมาบอกกับผมหมดเลยว่าไม่มีอำนาจ การจะมีอำนาจเนี่ยก็ต้องแก้ไขกฎหมาย นะครับและนอกจากแก้ไขกฎหมายธรรมดามันต้องแก้ไขกฎหมายอีกหลายอย่างซึ่งจะใช้เวลา ผมก็ต้องกลับมาใช้กฎหมายที่เป็นกฎหมายปัจจุบันมาศึกษาช่องทาง ซึ่งทำเองทั้งหมด สุดท้ายก็เจอช่องทางตามกฎหมายปัจจุบัน หารือกับทางสำนักงานกฤษฎีกาแล้วก็ เห็นตรงกันก็ยกร่าง นะครับ ยกร่างเบื้องต้นขึ้นมาแล้วก็ให้คณะไปยกอีกทีหนึ่งก็ออกมาเป็นประกาศกระทรวงพลังงาน ที่กำหนดให้ผู้ค้าน้ำมันต้องแจ้งต้นทุน ก็มาเจอกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กับว่าการจะประกาศได้ต้องผ่านกระบวนการประชาชนเข้าใจง่ายคือต้องประชาพิจารณ์อีก เพราะฉะนั้นก็ทำให้กระบวนการที่จะออกประกาศเนี่ยใช้เวลาอีก สามสี่ เดือน สุดท้ายก็มีผลบังคับเมื่อประมาณเดือนเมษาก็สามารถทำให้ผมรู้ต้นทุนราคาน้ำมัน และรู้ปัญหาที่จะต้องแก้ไขต่อไป ต่อมาผมก็คิดว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำมันของบ้านเรา ในเรื่องของการใช้ระบบที่เรียกว่ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย มารักษาระดับหรือพยุงราคาเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และนอกจากจะเป็นภาระของประเทศแล้วยังไม่สามารถแก้ปัญหาที่ตรงจุด ขณะเดียวกันก็พบว่าประเทศไทยไม่มีสำรองน้ำมันของประเทศ ที่ว่ามีมีกันวันนี้ไม่ใช่สำรองน้ำมันของประเทศ แต่เป็นสำรองของผู้ประกอบการ และวัตถุประสงค์หลักก็คือเป็นการสำรองเพื่อด้านการค้า ขั้นต่ำของการสำรองเพื่อความมั่นคงและปลอดภัยประเทศต้องอย่างน้อย เก้าสิบ วันตามมาตรฐานสากล แต่ของเราไม่มี แล้วก็ที่มีอยู่ก็แค่ ยี่สิบ วัน เพราะฉะนั้นเราก็ตกมาตรฐานสากล เป็นมาแบบนี้ครับ สี่ห้าสิบ ปีไม่เคยมีใครทำ ผมก็ต้องมานั่งคิดอีก แล้วก็มานั่งคิดว่าต่อไปตรงนี้มันจะแก้ปัญหาเรื่องกองทุนน้ำมันยังไง ก็ปรากฏว่ากองทุนน้ำมันไม่เคยมีกฎหมาย ก็เพิ่งมีกันครั้งแรกเมื่อปี หกสอง ก็เป็นกฎหมายที่ไม่สมบูรณ์อีก ผมก็ต้องมานั่งคิดว่าจะวางระบบเรื่องสำรองน้ำมันประเทศยังไง ก็มาเกิดปัญหาต่อมาว่า ผมเองก่อนมาเป็นรัฐมนตรีก็สงสัยทำไมราคาน้ำมันมันขึ้นลงกันได้ง่ายเหลือเกิน วันนี้อ้างราคาตลาดโลกเดี๋ยวขึ้น แต่เวลาลงทำไมมันไม่ลงง่ายเหมือนตอนขึ้น ก็ปรากฏว่าไม่มีกฎหมายอีกครับ กลายเป็นว่าการขึ้นลงของราคาน้ำมันชาวบ้านก็ไม่เข้าใจเหมือนผมเนี่ยแหละในอดีต ก็กล่าวว่าเอ๊ะทำไมกระทรวงพลังงานปล่อย <laughs> มันไม่ปล่อยได้ไงครับ มันไม่มีกฎหมายให้อำนาจทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยเร่งที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมมีบันไดห้าขั้น นะครับ ผมก็ไล่มาทีละขั้น ตอนนี้ผมก็ในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ผมได้นำเรียนเมื่อกี้ว่าในเรื่องของต้นทุนราคาน้ำมัน ผมก็ต้องรีบมาแก้ปัญหาเรื่องการที่ ผู้ประกอบการค้าน้ำมัน สามารถทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ ไม่มีกฎหมาย นั้นผมก็บันไดขั้นที่สามตรงนี้ผมก็มาแก้กฎหมาย ตอนนี้ผมยกร่างกฎหมายนี้เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะมีการกำกับดูแลการประกอบธุรกิจการค้าน้ำมัน ผมขออนุญาตทำความเข้าใจนิดนะครับว่าการขออนุญาตค้าน้ำมันกับกำกับดูแลนี่ไม่เหมือนกัน ทุกวันนี้เรามีแต่กฎหมายที่มาขออนุญาตค้าน้ำมัน แต่เมื่อเราให้อนุญาตไปแล้ว อิสระเลยครับ ในขณะที่ทางด้านไฟฟ้าก็มีคณะกรรมการกกพหรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน เป็นคนกำกับเรื่องของการ ประกอบกิจการเรื่องของราคาเรื่องอะไร น้ำมันไม่มี นะครับ สื่อที่เรียกว่ากสทช.การกำกับดูแลสื่อก็ยังมีน้ำมันไม่มีครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ประหลาดบ่อยมาอย่างนี้ สี่ห้าสิบ ปี เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหากับพี่น้องประชาชน ผมก็เลยกำลังยกร่างที่ว่าเสร็จแล้ว ผมก็จะประชุมคณะทำงานเพื่อจะตรวจร่างที่ผมร่างขึ้นมา กฎหมายฉบับนี้จะเป็นกฎหมายใหม่ในการกำกับดูแลไม่ให้การประกอบกิจการน้ำมันของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตค้าน้ำมันอยู่แล้วเนี่ย สามารถทำอะไรได้เองตามอำเภอใจทั้งหมด แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน เราจะมีการกำกับดูแล นะครับ แล้วก็จะวางระบบเรื่องกองทุนน้ำมันใหม่ ซึ่งระยะเวลาการทำกฎหมายแบบนี้ในระยะเวลาวันถึงวันนี้ผมคิดว่า เร็วพอสมควรแล้วกับการแก้ไขปัญหา ในระยะต่อไปครับ ผมก็จะทำเรื่องกฎหมายเรื่องสำรองน้ำมันของประเทศ ผมจะเอาน้ำมันตัวนี้มาดูแลปัญหาเรื่องของแทนกองทุนน้ำมัน เราจะมีน้ำมันมาดูแลน้ำมัน ผมจะวางระบบไม่ใช่เอาเงินมาทำแบบนี้อีก แต่ผมจะดูแลน้ำมันด้วยน้ำมัน และการที่เราเปลี่ยนจากกองทุนที่เป็นเงินและสร้างภาระหนี้สินให้ประเทศ สร้างเรื่องของหนี้กองทุนสาธารณะเนี่ย ผมจะเปลี่ยนให้เป็น asset ของประเทศ ต่อไปกองทุนน้ำมันของประเทศที่มีน้ำมันสำรองของประเทศจะเป็น asset หรือเป็นเรียกว่าเป็นทรัพย์สินของประเทศไม่ใช่ภาระหนี้สินอีกต่อไป ซึ่งตอนนี้ผมเริ่มต้นที่จะทำตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปครับเรื่องของไฟฟ้า ในช่วงแรกที่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีพลังงานในรัฐบาลชุดนี้ ก็เป็นไปตามนโยบายของของพรรคผมและของรัฐบาลตรงกันคือลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าให้พี่น้องประชาชน มาถึงปั๊บเราก็แก้ไขปัญหาลดราคาไฟฟ้าให้อยู่ที่ สามบาทเก้าสิบเก้า ต่อหน่วย ทั้งทั่วไปและประชาชนที่เรียกว่ากลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟฟ้าต่ำกว่า สามร้อย หน่วยต่อเดือนเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราสามารถตรึงตรงนี้อยู่ได้ช่วงหนึ่ง เพราะว่าราคาแก๊สในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้น พอมาช่วงที่สองครับ ช่วงที่สองก็คือช่วง ต้นปีปีนี้ครับ ปรากฏว่าก็มีข่าวทันทีครับว่าไฟฟ้าจะพุ่งขึ้น สิ่งที่ผมพยายามทำก็คือถ้าลดไม่ได้ ก็ไม่ขึ้นครับ ต้องตรึง แต่ว่าในช่วงแรกเราต้องมีความจำเป็นเนื่องจากว่า <coughs> ภาระหนี้ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ที่เขาเป็น เป็นหนี้แทนพี่น้องประชาชนในการที่ช่วยลดค่าไฟตรึงไว้ที่ สามบาทเก้าสิบเก้า ตังค์ในช่วงแรกเนี่ยเขาเพิ่มสูงขึ้น เราเลยจำเป็นต้องอนุญาตขยับราคาขึ้นมาเป็น สี่บาทสิบแปด สตางค์นะครับ ก็ขึ้นมานิดเดียวครับจาก สามบาทเก้าสิบเก้า ซึ่งตอนแรกข่าวลือก็ออกมาว่าจะขึ้นเยอะแยะ แต่ว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อต่อเดือนเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบเก้า ตังค์ เราตรึงไว้ที่เดิมนะครับ พอมาระยะ ต่อมาหลังจากครบ สี่ เดือนตรงนี้ ก็จะมีข่าวอีกครับ ขึ้นราคาอีก นะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหาว่าผมจะไม่อยากให้ขึ้น รัฐบาลก็ไม่อยากให้ขึ้น แต่อย่างน้อยเมื่อ เราจะลดราคาไม่ได้ก็ต้องตรึงไว้ที่เดิม นโยบายของเราก็ตรึงไว้ที่ สี่บาทสิบแปด ตังค์ ซึ่งการตรึงราคาครั้งที่สองเนี่ยเหนื่อยมากกว่าครั้งแรกเยอะมากครับ เพราะอะไรครับ เพราะราคาแก๊สขึ้น ในขณะเดียวกันแก๊สในอ่าวไทยที่เราผลิตได้หายไปวันละแปดร้อยล้านลูกบาศก์ฟุต นะครับ แล้วก็มีปัญหาอีกหลายอย่าง ผมก็สามารถที่จะ ไปกำชับให้สามารถขุดน้ำแก๊สขึ้นมาจากอ่าวไทยเพิ่มกับปริมาณแปดร้อยล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันที่หายไปกลับมาได้ แล้วก็ได้ค่าบริหารจัดการในอีกหลายเรื่องนะครับ ที่สามารถทำให้เราสามารถตรึงราคาไว้ได้ที่ สี่บาทสิบแปด สตางค์อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็พอมาครบ สี่ เดือนเนี่ยครับ งวดที่เพิ่งผ่านมาแมปแมปเนี่ยนะครับกำลังจะประกาศใช้ต่อไป ก็มีข่าวใหม่แล้วครับ ว่าจะขึ้นไป สี่ บาท หรือไปถึง หก บาทเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้เราก็มาบริหารจัดการ สุดท้ายผมก็ยังสามารถตรึงราคาไว้ที่ สี่บาทสิบแปด สตางค์ แล้วก็คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติให้ดูแลกลุ่มเปราะบางที่ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์โดยใช้เงินงบกลางมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะทำในเรื่องของที่ทำมาในช่วง หนึ่ง ปีในการตรึงค่าไฟฟ้า ผมสามารถพูดได้เลยครับว่าราคาค่าไฟในช่วงที่ผมเป็นรัฐมนตรีพลังงาน อย่างน้อยไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามครับทำยังไงจะให้พี่น้องประชาชน สามารถใช้ไฟได้ถูกลง มีทางเดียวก็คือต้องใช้พลังงานที่เขาเรียกว่าพลังงานสะอาดนะครับ ก็มีสามอย่าง ลม แดด น้ำ สำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปวันนี้คงคุ้นเคยกับเรื่องของเขาเรียกว่าติดหลังคาโซลาร์รูฟนะครับ ตรงนี้สิ่งที่เป็นปัญหาและทำให้เกิดปัญหามาตลอดคือความยุ่งยาก ความยุ่งยากในเรื่องของการติดตั้งการขออนุญาต ผมกำลังจะออกกฎหมายฉบับใหม่นะครับ ตอนนี้ยกร่างเสร็จแล้วเหมือนกัน เขาเรียก first draft คือร่างที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นกฎหมายกำกับดูแลเรื่องของการติดตั้งให้ง่ายและสะดวกขึ้น ที่ผ่านมาทำไมมันยุ่งยากครับ เพราะมันไม่มีกฎหมาย พอไม่มีกฎหมายก็ทุกกระทรวงทุกหน่วยงาน บอกเป็นอำนาจชั้นหมดเลย พอเป็นอำนาจชั้นหมดประชาชนวิ่งทั่วประเทศเลย ไปหาหน่วยงานไปหาหน่วยนี้ก็จะติดตั้งได้ เพราะฉะนั้นผมจะออกกฎหมายฉบับนี้ใน ขึ้น ภายในปลายปีนี้ผมคิดว่ากฎหมายอันนี้ก็จะเสร็จตามกฎหมายน้ำมันนะครับ ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถติดตั้งระบบโซล่าบนหลังคานะครับ หรือในพื้นที่บ้านได้สะดวกและง่ายขึ้น เมื่อติดตั้งแล้วก็มีประเด็นต่อไปครับ วันนี้ อุปกรณ์ต่างๆที่จะเป็นระบบหลังคาโซล่าหรือระบบไฟฟ้าเนี่ยมันแพงครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้สิ่งที่ผมได้ดำเนินการก็คือว่าให้คนที่เป็นนักประดิษฐ์คิดค้นนะครับ มาดำเนินการวางระบบสร้างอุปกรณ์ หลังคาไฟฟ้าหลังคาโซล่ารูฟให้ประชาชนเนี่ยในราคาถูกครับ ปกติพลังงานแสงแดดที่มาผลิตไฟฟ้าให้พี่น้องประชาชนได้โดยไม่ต้องไปจ่ายค่าไฟอีกเนี่ย จะ ใช้ได้เฉพาะกลางวัน เพราะกลางคืนไม่มีแดด ถ้าจะใช้กลางคืนจะต้องมีเขาเรียกว่าแบตเตอรี่เก็บสำรอง ซึ่งแบตเตอรี่นี่แพงมากนะครับ ใช้ให้ได้อย่างน้อยก็เป็นหลักแสนครับ แต่ว่าสิ่งที่กระทรวงพลังงานโดยผมเนี่ยได้ดำเนินการไปตอนนี้เราได้ทำการประดิษฐ์คิดค้นแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างทดลอง ซึ่งเบื้องต้นผลการทดลองเป็นที่น่าพอใจ แบตเตอรี่อันนี้สามารถใช้กับเครื่องแอร์ได้สามเครื่องนะครับ แล้วก็ใช้กับตู้เย็นได้หนึ่งเครื่อง นะครับ เป็นมูลค่าค่าแบตเตอรี่ประมาณเพียงแค่ไม่เกิน สองหมื่น บาทเท่านั้นเอง นะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์ที่ต้องมาควบคุมระบบไฟฟ้าขายกัน สี่ห้าหมื่น บาท เราสามารถประดิษฐ์ได้อยู่ที่ราคา เจ็ดแปดพัน บาท ไม่เกินหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ส่วนแผงนะครับ แผงต้องใช้อย่างต่ำอะร้อยหก ร้อยหกสิบโวลต์ก็จะใช้สี่แผง เราสามารถดัดแปลงมาได้แค่สองแผง ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในวงเงินไม่น่าเกิน สามหมื่น หรือ สามหมื่น กว่าบาท ก็สามารถใช้ไฟได้ทั้งวันกลางคืน ตรงนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนที่ผมสั่งการให้มีการทดสอบทดลองอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ ซึ่งผมมั่นใจว่าในรอบปีที่สองที่ผมดำรงตำแหน่ง ผมจะทำตรงนี้ออกมา และจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขับให้กับพี่น้องประชาชนในราคาที่ถูก ตรงนี้จะช่วยพี่น้องประชาชนให้หลุดพ้นจากปัญหาเรื่องค่าไฟแพง โดยไม่ต้องไปจ่ายค่าไฟใช้แสงแดดของเรา ส่วนเรื่องค่าแก๊สนะครับ แก๊สเนี่ยที่ขุดจากอ่าวไทยเนี่ยผมขออนุญาตเรียนครับว่าไม่ได้ขุดมาแล้วใช้เป็นแก๊สหุงต้ม สำหรับประชาชนได้หมดนะครับ แก๊สที่มาเนี่ยมันต้องมาแยกแยกเสร็จนะส่วนหนึ่งเป็นแก๊สหุงต้ม แต่ว่าที่ผ่านมามีปัญหาครับว่า มีการเอาแก๊สจำนวนหนึ่งไปใช้ในอุตสาหกรรม แต่เอาราคาเดียวกับราคาหุงต้ม ตรงนี้เป็นราคาเป็นสิ่งที่เป็นราคาที่กำหนดแบบไม่ถูกต้อง แล้วก็มีการพยายามแก้ไขปัญหานี้มานาน ไม่เคยมีใครทำ มีความคิดแต่ไม่เคยมีใครลงมือทำ ผมก็แก้ไขปัญหานี้ในช่วงปลายเดือน ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเราโยกแก๊สที่ ควรจะอยู่ให้ถูกที่ถูกทาง แก๊สที่ใช้เพื่ออุตสาหกรรมมาช่วยในเรื่องของ ราคาให้อยู่ในราคาที่ถูกต้องเหมาะสม และส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมสามารถยันราคาค่าไฟไว้ได้ที่ สี่บาทสิบแปด ตังค์ เพราะว่าปรับโยกการใช้แก๊สจากอ่าวไทยให้ไปอยู่ในราคาที่ถูกต้อง ไม่ใช่ไปเอาราคาของ แก๊สหุงต้มของพี่น้องประชาชน ในเรื่องแก๊สหุงต้มเนี่ยครับเราก็ตรึงราคามาตลอดนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาท ต่อ สิบห้า กิโลกรัม นะครับ มีคนร้องเรียน ว่า เฮ้ยบางร้านขายเกิน ก็นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งครับว่ากระทรวงพลังงานไม่มีอำนาจไปกำกับดูแลเลย เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าผมกำลังออกกฎหมายใหม่ ในเรื่องของการกำกับดูแลเรื่องน้ำมันจะมาดูแลเรื่องตัวนี้ด้วย ต่อไปกระทรวงพลังงานจะ มีอำนาจตามกฎหมายใหม่ในการเข้าไปกำกับดูแลไปตรวจสอบการขายแก๊สหุงต้มให้กับพี่น้องประชาชน นะครับที่จะให้อยู่ในระดับที่ไม่มีการไปโกงพี่น้องประชาชนก็ได้อีก อันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายใหม่ที่จะทำมาออกมา คือการจะเขียนกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ ต้องเข้าใจ คนที่เข้าใจก็ต้องเขียนกฎหมายเป็น เผอิญผม เขียนกฎหมายเป็น และ มาเข้าใจเรื่องเองแล้ว เพราะฉะนั้นกฎหมายที่ผมพูดเมื่อสักครู่ผมเขียนเองหมดเลย ผมใช้เวลากลางคืนนะครับ ทุกคืนกฎหมายที่ผมบอกว่าจะกำกับดูแลกิจการพลังงานไม่ให้มีการปรับราคากันทุกวันอย่างนี้อีกเนี่ยนะครับ แล้วก็จะดูแลไม่ให้มีการเอาเปรียบพี่น้องประชาชนในเรื่องของน้ำมันอะไรกันอีกเนี่ย นะครับ ผมเริ่มเขียนมาตั้งแต่เดือน เมษาหลังจากที่ผมได้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับต้นทุนราคาน้ำมัน ผมทำงานทุกวันนะครับ ทั้งวันเนี่ยนะครับ งานประจำ งานต้องเซ็นผมไม่เคยค้าง ผมเซ็นทุกวัน ผมใช้เวลาเที่ยงคืนถึงตีสามทุกคืน ตั้งแต่เดือนเมษาเพื่อร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ วันนี้ผมร่างเสร็จแล้ว กฎหมายนี้ผมร่างเองทั้งฉบับ ด้วยมือผมเอง ใช้เวลาเที่ยงคืนถึงตีสามทุกคืนตั้งแต่เมษา อันดับแรกก็เป็นบทนิยาม บทนิยามสำหรับกฎหมายอื่นไม่มีปัญหาเป็นเรื่องเบสิก แต่กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้เลยครับ บทนิยามจะเป็นตัวกำหนดหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องต้นทุนราคาน้ำมันแบบไหนอย่างไรคิดอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของต้นทุนราคาน้ำมันจะอยู่ในบทนิยาม จากบทนิยามก็จะมีเรื่องของการกำหนดว่าการประกอบกิจการค้า น้ำมันเชื้อเพลิงและแก๊สจะต้องอยู่ภายในกฎหมายนี้อย่างไร นะครับ กฎหมายนี้จะมีการกำหนดราคามาตรฐานอ้างอิงว่าแต่ละเดือนราคาน้ำมันควรจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าหากผู้ประกอบการ มีต้นทุนที่สูงกว่าราคากลางที่กำหนดออกมาตรงนี้จะต้องมาพิสูจน์ยังไงว่าเขามีต้นทุนที่สูงขึ้นถึงจะปรับราคาได้ ไม่ใช่นึกจะปรับก็ปรับนะครับขณะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นธรรมทุกฝ่าย ประชาชนก็ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง ผู้ประกอบการก็ไม่ขาดทุนนะครับ ขณะเดียวกันภาครัฐก็เข้าไปกำกับดูแลได้นะครับ ขณะเดียวกันรูปแบบของกองทุนน้ำมันที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็จะมีวางระบบใหม่นะครับ เพื่อให้เกิดความ คล่องตัวและบรรลุเป้าหมายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ก็จะมีเรื่องของการ ให้ความเป็นธรรมในการที่จะมีการร้องเรียนอะไรต่างๆ เกิดคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องอาจกำหนดอะไรออกมาแล้วไม่ถูกต้องก็มีการระบบที่จะสามารถตรวจสอบได้ แต่ที่สำคัญครับ ผมจะอนุญาตให้ผู้ประกอบการต่างๆ รวมไปถึง สหกรณ์ต่างๆ สามารถนำน้ำมันมาได้เอง ที่ผมเคยตอบไปในสภาว่าโครงสร้างราคาน้ำมันที่ทำให้น้ำมันประเทศเราเนี่ยแตกต่างจากประเทศอื่นเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่เนื้อน้ำมัน แต่อยู่เรื่องนโยบายและภาษี ภาษีส่วนหนึ่งคือภาษีแวต ภาษีแวตเนี่ยอย่างน้อย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาษีแวตจะเก็บจากการค้า แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นการค้า เราเป็นการใช้ของเราเอาเข้ามามันไม่มีแวต เมื่อไม่มีแวตอย่างน้อยราคาน้ำมันลดไปเลยครับ เพราะฉะนั้น ผมยกตัวอย่างอย่างกลุ่มของผู้ประกอบการขนส่ง ทุกวันนี้ ผู้ประกอบการขนส่งเนี่ย จะต้องเติมน้ำมันก็ไปที่ปั๊ม ก็ดูราคาขึ้นลงประจำวันเนี่ยครับ แต่ที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมจะเปิดเรื่องการค้าน้ำมันเสรี ผมก็เอามาลงอยู่ตรงนี้ คำว่าเสรีของผมเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องไม่ปิดกั้นประชาชน ถ้าสามารถเขาหาน้ำมัน มาใช้ได้เองก็ต้องเปิดโอกาส แต่เขาจะหาได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องของเขา รัฐต้องไม่ห้าม เพราะนี่คือการค้าเสรี ประชาชนต้องมีสิทธิเสรีในการหาพลังงานของตัวเองด้วย ตรงนี้จะทำให้ต้นทุนถูกลงและประหยัดเลยครับ เพราะฉะนั้น เงื่อนเงื่อนไขส่วนหนึ่งของกฎหมายฉบับนี้จะเปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้ารวมตัวกันเป็น สหกรณ์เป็นสมาคม สามารถไปหาซื้อน้ำมันมาใช้เองก็จะถูกลง ที่สำคัญคือเรื่องของขนส่ง ซึ่งเป็นต้นทุนของการผลิตสินค้าหลายเรื่อง และเป็นต้นทุนของการดำรงชีวิตของคนเนี่ย นะครับ จะเปิดโอกาสให้มีการตั้งเป็นสมาคม และสามารถไปเอาน้ำมันมาใช้เอง ตรงนี้ก็จะหลุดพ้นจากเรื่องของการที่ต้องไปซื้อน้ำมันตามราคาที่คนนู้นประกาศคนนี้ประกาศ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสามารถหาน้ำมันที่ถูกกว่าในประเทศมาใช้ได้เอาเลยครับ ผมอนุญาต ตรงนี้จะช่วยลดภาระของพี่น้องประชาชนในเรื่องของต้นทุนสินค้า ลดภาระของผู้ประกอบการขนส่ง เห็นไหมตรงนี้ก็สามารถลดไปได้เพราะไม่ต้องไปจ่ายระบบภาษีเยอะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้เห็นจากปัญหาที่พบว่าทำอย่างไรจะให้หลุดจากเรื่องของปัญหาเรื่องภาษีได้ โดยที่เราก็ไม่ได้ไปแก้กฎหมายอะไรนะครับ เพียงแต่ใช้ช่องที่ว่าเมื่อไม่มีการค้า เมื่อไม่มีการค้าก็ไม่ต้องเสียแวต อย่างน้อยตรงนี้ลดไปได้แวตสองช่วงนะครับ ที่ผ่านมาโครงสร้างราคาวันนี้โดนแวตสองช่วง เพราะฉะนั้นถ้าผู้ประกอบการขนส่งสามารถหาน้ำมันมาเองในราคาถูกอยู่แล้วนะครับ และไม่ต้องมาเสียแวต ต้นทุนของผู้ประกอบการขนส่งในเรื่องน้ำมันจะลดลงไปทันที และเมื่อลดแต่อย่าลืมนะครับ เมื่อลดต้องลดราคาสินค้าให้ประชาชนด้วย ลดต้นทุนการผลิตด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผม ดำเนินการแต่ยังไม่จบ ก็คือว่าเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของว่าค่าไฟเราตรึงไว้ที่ สี่บาทสิบแปด ตังค์ แต่ประชาชนกลุ่มเปราะบางใช้น้ำใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน สามบาทเก้าสิบเก้า แต่ปรากฏว่ามี อีกเรื่องหนึ่งครับ ที่ผมได้รับการร้องเรียนเข้ามาก็คือว่าผู้ประกอบการที่เอาไฟ สี่บาทสิบแปด ตังค์ไปขายต่อ นะเช่นหอพัก หรืออีกหลายอันที่ไปเก็บค่าไฟเกินกว่า สี่บาทสิบแปด ตังค์ ตามกฎหมายเนี่ยต้องถือว่าท่านเป็นผู้ค้าไฟฟ้านะครับ เอาไฟฟ้าหลวงไปขายถือว่าเป็นการทำการค้า แล้วก็สร้างปัญหาก็คือไม่มีใครมาคุมในส่วนนี้บางรายขายจาก สี่บาทสิบแปด ตังค์ขอพักไปจ่าย แปด บาท บางคนไปขาย เก้า บาท สิบสอง บาทก็มีอันนี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับผมเข้าใจว่า ผู้ประกอบการก็ต้องทำแต่ขณะเดียวกันประชาชนก็เดือดร้อน ทำยังไงจะอยู่ในราคาที่เหมาะสมตรงนี้ผมได้หารือกับทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานก็คงจะออกเป็นมาตรการต่อไปในการช่วยดูแลปัญหาเรื่องของการเอาค่าไฟไปเก็บแพงในหอพักหรือในกิจการอื่นๆคงจะต้องมีการควบคุมเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้เพิ่มเติมต่อไปอีกด้วยครับ ผมคำถามนี้ผมฟังแล้วผมตลกนะ ถามบอกว่าแล้วแปดปีเก้าปีที่แล้วทำไมไม่ทำแล้วแปดปีเก้าปีที่แล้วผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานหรือเปล่าล่ะครับ ไม่ได้เป็นผมเพิ่งมาเป็นเนี่ยปีเดียวเพราะฉะนั้นอันเนี้ยตอบง่ายๆครับว่าทำไมแปดปีเก้าปีแล้วไม่ทำก็เพราะผมไม่ได้เป็นและไม่ได้รับผิดชอบ แต่เมื่อเป็นปั๊บทำทันที ถ้าผมอยู่ภายใต้อิทธิพลกลุ่มทุนหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้คิดว่าผมทำได้ไหมครับ ผมไม่เคยกลัวหรอกครับผมทำงานมาในทางการเมืองมาสามสิบปีผมไม่เคยกลัวและไม่เคยมีผลประโยชน์ ผมทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของประชาชนกับพี่น้องประชาชนและบ้านทางประเทศชาติบ้านเมืองเท่านั้นนะครับ ไม่เคยกลัว ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็จะทำ ทำให้ถึงที่สุดนะครับผมไม่เคยกลัวอะไรที่ เป็นอิทธิพลอะไรทั้งนั้น ถ้าผม ทำไม่ได้นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมกลัวกลัวไม่ได้ทำ มันเป็นเรื่องปกติของคนนะที่จะบอกว่าไม่เครียดมันเป็นไม่ได้หรอก มันก็มีปัญหาที่ทำให้เราเกิดความเครียดนะครับ แต่ แต่ความเครียดของผมเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่ บางครั้งคิดไม่ออก คิดไม่ออกว่าปัญหานี้จะแก้ยังไงนะครับไม่ได้เครียดจากการทำงานเยอะนะครับแต่จะเครียดจากการคิดไม่ออกนะครับแต่ผมก็มีวิธีแก้แก้ให้เราลดความเครียดลงนะครับเพราะผมคิดว่า เครียดไปมันก็ไม่มีประโยชน์ แต่มันเป็นธรรมชาติของคน <laughs> มันเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อเกิดแล้วเราต้องมีวิธีแก้ปัญหาให้เรามันลดความเครียดลง เพื่อจะเดินหน้าต่อไปได้ครับ บางครั้งผมก็ไปเช็ดรถ ล้างรถ ขัดรถ ทำบ้านนะครับ ก็เป็นวิธีอะไรก็ว่ากันไป นั่งดู YouTube บ้างนะครับ ดูเว็บไซต์เรื่องที่เราสนใจนะครับ จะได้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอารมณ์นะครับ ให้สิ่งที่มันทำให้เกิดปัญหาในความคิดในสมองเนี่ยมันลดระดับมา แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ครับ ผมอยากเรียนว่าทั้งหมดเนี่ย ในระยะเวลา สิบสอง เดือน ผมทำได้แค่นี้ ผมคิดว่าผมพอใจ แต่ จะพอใจมากกว่านี้ ถ้าทำให้มันเสร็จหมดภายในหนึ่งปีนี้ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็ในรอบต่อไปก็จะพยายามปรับปรุง แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนในเรื่องของพลังงานให้มากขึ้นครับ อันนี้ก็เป็น ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาครับ ต้อง ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาในอดีตทั้งหมดผมเคยทำงานการเมืองมาเนี่ย ผมก็ทำผมเนี่ยครับ ไม่เคย มีคนมาเชียร์หรือมีคนมาอะไร ผมเป็นคนทำงานแบบ ทำในสิ่งที่ต้องทำ ไม่ใช่ทำเพราะว่าคนเชียร์หรือว่าทำเพราะคนด่า ผมไม่เคยสนใจ แต่ในช่วงที่ผ่านมา ผมก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็ดีใจ มีคนเชียร์ผมเยอะ แล้วก็สนับสนุนการทำงานผมเยอะ ส่วนหนึ่งผมจำได้ผมเคยไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตั้งแต่แรกๆที่ผมเป็นรัฐมนตรีนะ ผมก็บอกว่าผมจะทำเพื่อประโยชน์ประชาชน ขอให้พี่น้องประชาชนเป็นผนังกำแพงให้ผมพิง ก็ต้องขอบพระคุณนะทุกท่านครับ